ทองคำวันนี้ตลาดค้างคอหาทิศทางจีนจะเป็นตัวกำหนดหรือเปล่า วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลาดทองคำโลกยังคงเคลื่อนไหว ในรูปแบบไซด์เวย์ที่หน้าสนามคือราคาทองไม่ได้ปรับตัวขึ้นหรือลงอย่างชัดเจน แต่แทนกับแกว่งตัวตามปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่อตลาด ปัจจัยหลักที่นักลงทุนติดตามอย่างใกล้ชิดคือข่าวสารเกี่ยวกับจีน ซึ่งมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างมาก แต่ที่หน้าสนามเช่นกันก็คือดัชนีเงินดอลลาร์สหรัฐ DXY ที่ยังคงแข็งแกร่งอยู่ในระดับ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด หน่วยแม้ว่าจะมีการปรับตัวขึ้น สี่ วันติดต่อกัน นอกจากนี้อัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี บอนด์ยีลด์ก็ยังคงอยู่ในระดับ สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลมาจากคำพูดของนายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟด ที่ยังไม่แน่ชัดว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมหรือไม่ แล้วนักลงทุนควรทำอย่างไรในช่วงนี้ ในช่วงที่ตลาดทองคำยังคงเซโดยนักลงทุน ควรใช้กลยุทธ์การซื้อขายที่ระมัดระวังแนะนำให้ขายทองคำอย่างค่อยเป็นค่อยไปเมื่อราคาสัมผัสระดับต้านที่ สี่พันสิบ และ สี่พันสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะเดียวกันนักลงทุนควรพิจารณาซื้อสะสมเมื่อราคาลงทดสอบระดับรับที่ สามพันเก้าร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตามหากราคาทองคำหลุดลงผ่านระดับรับที่ สามพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ นักลงทุนควรพิจารณาขายตัดขาดทุนเพื่อลดความเสี่ยง สถานการณ์ทองคำในประเทศไทย ราคาทองคำในประเทศไทยก็มีการแกว่งตัวตามทองโลก นอกจากนี้ค่าเงินบาทยังอ่อนค่าอยู่ ดังนั้นนักลงทุนควรพิจารณาซื้อสะสมทองคำในประเทศเมื่อราคาลงทดสอบระดับรับที่ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท และขายทำกำไรเมื่อราคาสัมผัสระดับต้านที่ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท อย่างไรก็ตามหากราคาทองคำในประเทศหลุดลงผ่านระดับรับที่ หกหมื่นหนึ่งพัน บาท นักลงทุนควรพิจารณาขายตัดขาดทุน ราคาทองคำปิดตลาดวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สิบสาม บวก ห้าสิบ บาท ทองแท่งรับซื้อ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ขายออก หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ หกหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดศูนย์สี่ บาท ขายออก หกหมื่นสองพันสามร้อย บาท ครั้งที่ สิบสอง บวก ห้าสิบ บาท ทองแท่งรับซื้อ หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ขายออก หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ หกหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้าหก บาท ขายออก หกหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท รายละเอียดราคาครั้งอื่นๆ ขออภัยที่ไม่สามารถแสดงทั้งหมดได้เนื่องจากความยาวของเนื้อหา คำถามที่หน้าสนามคือ จีนจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจโลกให้กลับมามีความเจริญเติบโตได้หรือไม่ ดอกเบี้ยสหรัฐจะถูกปรับลดในเดือนธันวาคมหรือไม่ นักลงทุนควรเตรียมตัวอย่างไรสำหรับการเคลื่อนไหวของตลาดทองคำในอนาคต อย่าลืมติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาทองคำและปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่อตลาดและอย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับทิศทางของตลาดทองคำในอนาคต